ในระบบเชือกของการปีนต้นไม้นะครับ จะมีด้วยกันอยู่สองประเภทนะครับ คือระบบ เอ็ม อาร์ เอส และ เอส อาร์ เอส นะครับสำหรับระบบ เอ็ม อาร์ เอส นะครับ จะเป็นระบบที่เชือกของเรานะครับ ขึ้นไปคล้องกับ Cambium Saver ด้านบนนะครับ แล้วกลับลงมา จะมีสองเส้นนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้ เวลาที่เราปีนนะครับ อุปกรณ์ที่เราเซตมาจะอยู่นิ่งอยู่กับที่นะครับ แต่จะเป็นเชือกเองที่วิ่งอยู่ในระบบนะครับ เมื่อเราปีนนะครับ เชือกตัวนี้จะเวลาเราปีน เราจะดึงเชือกตัวนี้ลง เชือกตัวนี้จะถูกดึงขึ้นไปนะครับ จะทำให้อุปกรณ์ตัวนี้อยู่กับที่ แต่ว่าเชือกเนี่ยจะไหลผ่านอุปกรณ์นะครับ นี่เราเรียกว่าระบบ เอ็ม อาร์ เอส นะครับ ระบบที่สองนะครับ เราเรียกว่าระบบ เอส อาร์ เอส นะครับ คือระบบเชือกเส้นเดียวนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ จะมีข้อแตกต่างกับระบบเมื่อกี้คือ ตรงนี้จะมีเชือกอยู่แค่เส้นเดียวเท่านั้นนะครับ เชือกตัวนี้ครับจะถูกล็อกนิ่งไว้ไม่ว่าจะเป็น ground anchor หรือจะทำไว้ที่ top anchor นะครับ ตัวที่วิ่งผ่านเชือกคืออุปกรณ์ของเรา เวลาที่เราปีนขึ้น เราจะต้อง ลากอุปกรณ์เราขึ้นด้วยนะครับ แบบนี้ นี่เป็นข้อแตกต่างของ ระบบเชือกปีนต้นไม้ทั้งสองประเภทนะครับ วิธีผูก เงื่อน วี ที นะครับ ให้เราแบ่งเชือกเป็นสามส่วนนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราจับหนึ่งส่วนไว้ แล้วทิ้งสองส่วนลงไปนะครับ หลังจากนั้นให้เรานำ เชือก วี ที ของเรานะครับ พัน ทาบกับเชือกหลักเชือกปีนของเรานะครับ แล้วพันขึ้นด้านบนสี่รอบนะครับ ใช้ฝั่งยาวพัน จากนั้นนะครับให้เราใช้เชือกฝั่งที่เราพันขึ้นด้านบนเมื่อกี้นะครับ ทับกลับลงมาฝั่งด้านตรงข้ามกัน แล้ว ปรับ เชือกนะครับ ให้เท่ากัน เมื่อหางสองด้านนี้เท่ากันแล้วนะครับ ให้นำฝั่งด้านมือขวานะครับ พันตีเกลียวลงมาด้านล่าง นะครับ แล้วใช้ฝั่งซ้ายทับอีกหนึ่งครั้งครับ จะได้เงื่อน วี ที แล้วครับ ล็อกตัวนี้สามารถสไลด์เปิดปิดได้นะครับ ประกอบเข้ากับเชือกปีนหลักของเรา แล้วปิดแบบนี้ครับ จากนั้น รูดขึ้นมาใส่ ระหว่าง เชือก วี ที แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรอก ดี เอ็ม เอ็ม Hitch Camber Pulley นะครับ จะประกอบเข้ากับเชือกนะครับ วิธีประกอบคือให้เราเปิดสไลด์รอกตัวนี้นะครับ แบบนี้ จากนั้นใส่เข้าไปที่เชือกปีนหลักของเรานะครับ เราปิด เราลูดขึ้นเพื่อใส่เข้ากับเงื่อน วี ที ที่เราผูกไว้นะครับ โดยที่ให้อยู่ที่รูด้านล่างที่ล่างสุดนะครับ แบบนี้ครับ เราจะใช้รอกเป็นรุ่น ดี เอ็ม เอ็ม Eccentric นะครับ วิธีประกอบนะครับ ให้เราดูที่สัญลักษณ์ลูกศรชี้ด้านบนนะครับ ให้ให้ชี้ขึ้นด้านบนเสมอ จากนั้นให้เราสไลด์รอกเพื่อเปิดนะครับ ประกอบเข้ากับเชือกนะครับ เราปิด จากนั้นลูดขึ้น มาอยู่ระหว่างเงื่อน วี ที ที่เราผูกไว้นะครับ ให้อยู่ที่รูด้านล่างสุดแบบนี้ครับตัวนี้เป็น ไอ เอส ซี Rope Winch นะครับ วิธีเปิดคือให้เราดูที่สลักด้านบนนะครับ จะมีตัวกระเดื่องให้เรากด กดลงไป แล้วดันเข้าไปครับ แบบนี้ จากนั้นให้เราใส่เชือกเข้าไปที่ด้านในนะครับ แล้วดันสลักออกมาเพื่อปิดแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็น rope winch นะครับของ ไอ เอส ซี รุ่น Apex นะครับวิธีประกอบเข้ากับเชือกนะครับ เราจะกดสลักด้านบนลงไปครับ แล้วสไลด์เพื่อเปิด แบบนี้ครับ จากนั้นเราจะใส่เข้ากับเชือกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วปิด วิธีปิดนะครับ ให้เรากดตัวสลักลงไป แล้วสไลด์เพื่อปิดแบบนี้ครับต่อจากนั้นให้เรานำคาราบิเนอร์ใส่เข้ารอกและเงื่อน วี ที ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ โดยที่ใส่จากทางรูด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้นำคาราบิเนอร์อีกหนึ่งตัว มาประกอบเข้ากับรูด้านบนที่เหลือนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราใส่คาราบิเนอร์นะครับ เข้าที่ระหว่างเงื่อน วี ที ที่เราผูกไว้นะครับ แล้วก็รอกนะครับ ใส่เข้าด้วยกันทั้งหมดนะครับ แบบนี้ครับ แล้วให้เรานำคาราบิเนอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ประกอบเข้ากับรอก ที่รูตรงกลางครับ แบบนี้ก็จะได้ชุดอุปกรณ์พร้อมทำงานแล้วครับ ให้เราใช้ปลายของตัว rope wrench นะครับ ใส่เข้ามาชิดกับรอกนะครับ แล้วใช้เงื่อนวิธีประกบที่ด้านนอกสุดแบบนี้ครับ จากนั้นให้เรานำ carabiner นะครับ ใส่เข้าไปในอุปกรณ์ ผ่านทุกตัวนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้ rope wrench มาประกอบร่วมกันนะครับ โดยที่ใส่ตัวหาง rope wrench นะครับ เข้าชิดกับตัวรอก แล้วเอาตัวเงื่อน วี ที Prusik นะครับ ประกบแบบนี้ จากนั้น ให้เรานำ carabiner นะครับ ใส่เข้าไปในทุกรูนะครับ แบบนี้ครับก็จะได้ชุดอุปกรณ์ทำงานระบบ เอส อาร์ เอส นะครับ